จัดสวนใหม่เลยวันนี้ ขุดไอ้เนี่ย ขุดข่าออกหมดเลย วันนี้ทำงานตากแดด ทั้งวัน ขุดข่าออกจากตรงนี้ มันไม่มี มันไม่มีพื้นค่ะ เอาพวกอิฐ อิฐแบบไม่ได้ใช้แล้ว เอามาเรียงเรียงปลูกข่า ปลูกแล้วมันไม่มีหัว มันไม่ลงหัว ขุดทิ้งหมด จัดใหม่หมดเลยทีเนี้ย จัดเรียง ตัดอันนี้หมด ตัดตะไคร้ ตัดใบ จัดเรียงใหม่เลย อันนี้ชมนาด วันนี้ไม่มีดอก เวลาออกดอกนี่หอมมากเลยชมนาด วิวไปแล้วล่ะค่ะคลิปหนึ่ง ตอนนั้นยังไม่ทันได้จัดสวน อันนี้มาจัดใหม่แล้วสิลองตากดินตรงนี้ ตากให้ดินมันไอเชื้อรามันตายก่อน ถึงสิเอาผักมาลง ยังบ่ฮู้ว่าสิเอาผักหยังลง เบิ่งก่อน เบิ่งสภาพก่อน ว่าสิเอาผักหยังมาลงดี ผักกาดหน่อย เคยลงอยู่เลยค่ะ เคยลงหลายเทียแล้วลงในโถนี่ แต่ว่า โถนี่เป็นแท่งน้ำตัด แท่งน้ำเก่าตัด ปลูกหลายรอบแล้วเนาะค่ะ มันปลูกได้สองปีสามปีแล้วมันก็เลยเป็นเชื้อราขังอยู่ในนี่ บ่ฮู้ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดให้เชื้อราตาย มันก็บ่ฮู้ สิลองตากแดดมั้ง ตากแดดแล้วสิเอาไอ้นั่นมาโรย เอาผักกาดหน่อยมาโรยเบิ่งไว้ถ้าเก็บ กินกับป่นกับแจ่วไปเนาะ มะเขือนี่ปลูกมันบ่ขึ้นเลยก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดใหม่ ปรับ นี่ดอกชมนาดนะคะ หอมหอมเอาไปเฮ็ดขนม ขนมน้ำดอกไม้เนี่ยเขาเอาดอกชมนาดนี่เราไปเฮ็ด เวลาไอ้เชื่อมลูกตาลเนาะ ลูกตาลลอยแก้ว เชื่อมแล้วก็เอาดอกชมนาดนี่ไปลอย ลอยแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้อบไว้ เปิดตู้เย็นออกมากินนี่แซ่บแซ่บเลยมันหอม หอมดอก ดอกชมนาดนี่ ปกติเดือนมีนามันสิบานขาวอากลากเต็มต้น ปีนี้ต้นมันบ่ค่อยงาม มันเป็นแดงๆ ต้นมันเฒ่าแล้วด้วยค่ะ พระอาทิตย์สิตกดินละ ดอกชมนาดเริ่มออกกลิ่นละ หอมหอมเลยค่ะ ดอกชมนาดหอม หอมกลิ่นชมนาด ดอกไม้แบบไทยๆ หอมเย็นชื่นใจชมนาด หอมหอมดอกเพิ่น แต่ก่อนอยู่บ้านนอกค่ะปลูกไว้งามงามงามชมนาด งามกว่าอยู่นี่หลายเท่าดอกนี่ขาวอากลากเต็มอยู่ บัดนี้ปลูกหลายอย่างเนาะอยู่บ้านเนาะมันหงำเฮี้ยนเนาะมันอยู่ติดกับเฮี้ยนแม่นบ่ล่ะ ตัดถิ่มเบิดค่ะเสียดายอยู่เพราะว่าเอาพันธุ์ไปจากนี่ล่ะค่ะ มันสิแตกออกจากรากมันก็เลยขุดเอานอนไปปลูกอยู่บ้าน งามกว่าอยู่นี่หลายเท่าเพราะว่าเห็ดเห็ดเห็ดข้างให้เขาขึ้นเนาะให้เขาเลื่อยเนาะ เวลาออกดอกยามมื้อแลงบานหอมกลุ่มอยู่ เย็นเย็นยังสี่ก็หอมกลุ่มอยู่ดอกชมนาด ดอกแค่ก็เริ่มสิออกดอกอีกแล้ว เริ่มสิได้กินอีกแล้ว